สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Fosch Auto Door นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ช่วงปลายเดือนเมษา ของปีหกแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เป็นโกดัง ที่เราจะ ดำเนินงานต่อใน ปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับ วันนี้เราเทปูน หลังจากที่ ใช้คำว่า ขลุกขลักมาโห ประมาณหนึ่งเลยนะขลุกขลักเพราะว่าเราเราไม่เคยทำแบบเนี้ย คือเป็น prefab warehouse แบบเนี้ย มาถึงก็ประกอบ มันมีเรื่องว่า โหของออกมาจากตู้ยังไง จะเทปูนก่อนเทปูนหลัง นะ จะประกอบก่อนไหมหรือยังไง แต่สุดท้ายแล้วก็ ลงตัวได้ดีนะครับ วันนี้เราก็ขึ้นเสาเอาของออกจากตู้ได้สำเร็จ แล้ววันนี้เรา เทปูน ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นทางขึ้น ที่นี่จะเข้าออกได้สองทางนะ อันนั้นจะเป็นฝั่งด้านถนนสาธารณะ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านถนนส่วนบุคคลตรงนี้ อันนี้เกิดถ้าลูกค้ามารับของมาขึ้นของมาอะไรตรงนี้สามารถทำได้ สะดวกสบาย เพราะว่ามีอุปกรณ์ในการช่วยยกช่วยตักมีเครนมีโฟล์คลิฟต์ นะครับ มันก็จะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น เก็บกองเก็บซ้อน แล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรสต็อกสินค้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้ ได้อย่างตอบโจทย์อย่างนี้ ถ้าเป็นช่วงที่เราทำก่อนน่าจะต้องอยู่ในอาคารพาณิชย์นะ เวลาเก็บเวลาหยิบยก มันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะสะดวกเลย ตอนนี้วันนี้ก็ ฝนเยอะนะวันนี้ แต่ก็ช่วงนี้ยัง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 ไม่ลงมา จัดๆนะครับเสียวๆอยู่เหมือนกันดูจากฟ้าเนี่ย ฟ้าวันนี้ไม่ ไม่ค่อยเอื้อมหน่อยเท่าไหร่ หลังจากนี้เราก็จะพักปูนเนาะ ตามคอนเซ็ปต์แต่ว่าจะได้ตามกำหนดหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่านู่นสีชมพูตรงนู้นน่ะ ชิปปิ้งรอเอาคืนอยู่ ถ้าเกินก็ เสียตังค์เยอะเขาว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้ทางช่างประกอบเขาก็เลยจะจะ ให้เร่งเข้ามาประกอบ แต่ทีนี้เวลาประกอบเนี่ยของมันอยู่สูงนะ มันอยู่ขึ้นไปประมาณเก้าเมตรสิบเมตร ก็ต้องใช้เครนใช้ อุปกรณ์ในการช่วย โอ้ยปวดหัวหลายอย่าง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ อืม โอเค ตอนนี้ก็กำลังไล่เทปูนอยู่ ถือว่าออกมาดีนะ ผมว่าผลงานโอเคนะเท่าที่ดู ตอนนี้ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวรอเขา ปั่นหมาดอะไร ต้องใช้คำว่าแจ๋วเลย ยังไงก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ Fosch Auto Door เดี๋ยวถ้า พื้นที่อะไรขยับตัวไปได้มากน้อยประกอบอะไรยังไงเนี่ยหรือแม้กระทั่งเสร็จ เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ถ้าเสร็จแล้วพร้อมบริการก็จะแจ้งให้ทางลูกค้าทราบ ว่าสามารถเข้ามารับของได้ที่นี่ รถพุ่งเข้าไปรับได้ฝนตกแดดออกไม่เป็นไรเลยอย่างอย่างเมื่อก่อนเนี่ยฝนตกก็จะลำบากนิดนึงนะของเราชิ้นใหญ่ไงน้ำหนักเยอะรถก็จอดริมถนนอันนี้ก็คือพุ่งเข้าไปได้เลย โอเคฝากช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ